ยินดีต้อนรับสู่ BrainSnack AI ไอเดียเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนวิธีคิดของคุณ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปธนาคารบนมือถือที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยที่มันดูเหมือนจะใช้ง่าย ๆ แต่ข้างในมันซับซ้อนมาก เขาสร้างกันขึ้นมาได้ยังไง คือเบื้องหลังความเรียบง่ายเนี่ยมันมีกระบวนการที่แบบน่าทึ่งซ่อนอยู่เลยนะครับ วันนี้แหละเราจะมาถอดรหัสการเดินทางทั้งหมดนี้ด้วยกัน ตั้งแต่จุดที่มันเป็นแค่ไอเดีย จนกลายเป็นแอปที่ใช้งานได้จริงเลย โดยเราจะดูผ่านโปรเจกต์สมมติที่ชื่อว่า Capstone Bank ครับ ใช่เลยครับ และไอความท้าทายเนี่ยแหละ คือจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดเลย เอาละครับ และนี่ก็คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ที่เราจะมาสำรวจไปพร้อม ๆ กันนะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจโจทย์และความท้าทายก่อน จากนั้นก็มาวางแผนเส้นทางของผู้ใช้ แล้วก็มาดูกันว่าจังหวะการพัฒนาแบบ Agile มันเป็นยังไง การสร้างงานในแต่ละรอบหรือ sprint การทบทวน ปรับปรุง และสุดท้าย การโชว์ผลงานพร้อมกับบทเรียนที่ได้มาครับ ไปกันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันเลยที่จุดสตาร์ท เรื่องของเรื่องก็คือ ธนาคาร Capstone เนี่ยเขาต้องการจะปรับตัวให้ทันสมัยมากขึ้น ให้แข่งขันในตลาดได้นะครับ ดังนั้นโจทย์ใหญ่ที่ทีมได้รับมาเลยก็คือ ต้องสร้างแอป mobile banking ตัวใหม่เอี่ยมขึ้นมาให้สำเร็จให้ได้ พอได้โจทย์มาแล้วในช่วงแรกสุดเลย ทีมก็มาระดมสมองกันว่า เอะแล้วฟีเจอร์หลักๆ ที่แอปนี้มันต้องมีเนี่ยคืออะไรบ้างนะ ก็แน่นอนครับ ต้องล็อกอินได้อย่างปลอดภัย ต้องดูยอดเงินในบัญชีได้ โอนเงินได้ แล้วก็มีฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่างเช่น ถ่ายรูปเพื่อฝากเช็คได้ด้วย นี่แหละครับคือภาพร่างแรก ๆ ของแอปในฝัน ที่ทีมต้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความจริงให้ได้ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องสร้างอะไร แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วเราจะวางแผนยังไงล่ะ จุดนี้แหละครับที่สำคัญมาก เพราะเราจะไม่ได้มองจากมุมของคนสร้างอย่างเดียวแล้ว แต่ต้องสวมหมวกเป็นผู้ใช้งาน เพื่อให้เข้าใจเขาจริง ๆ เครื่องมือที่จะมาช่วยเราตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า user story mapping ครับ คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ แทนที่เราจะมีแค่list รายการสิ่งที่ต้องทำยาวเป็นหางว่าวเลย เราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเหมือนแผนที่ครับ เป็นแผนที่ที่โชว์ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ว่าผู้ใช้งานเนี่ยเขาจะเดินทางผ่านแอปของเราอย่างไงบ้าง พอเห็นภาพรวมแบบนี้ปุ๊บ เราจะรู้ทันทีเลยว่าฟีเจอร์ไหนมันเชื่อมกับส่วนไหน แล้วอะไรที่ควรจะทำก่อนทำหลัง ใช่เลยครับคำพูดนี้มันตอกย้ำคอนเซปต์ได้ชัดเจนมากว่า ของดีๆ เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีฟีเจอร์เยอะแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผู้ใช้จะได้รับ ไม่ใช่แค่การเอาฟังก์ชันมายำรวมกันเฉยๆ แล้วไอกระบวนการสร้างแผนที่ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ คือเราเริ่มจากการทำความเข้าใจผู้ใช้ก่อน ว่าเขาเป็นใคร อยากได้อะไร จากนั้นก็มาดูกันว่ากิจกรรมหลักๆ ที่เขาจะทำในแอปเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วค่อยแตกแต่ละกิจกรรมออกมาเป็นงานย่อยๆ ที่เราเรียกว่า user story ครับ ซึ่งมันก็คือการเขียนความต้องการในมุมของผู้ใช้นั่นเองนะครับ อย่างเช่น ในฐานะผู้ใช้ ฉันอยากโอนเงิน เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ธนาคารอะไรแบบนี้ พอได้มาทั้งหมดแล้วก็ค่อยมาจัดลำดับความสำคัญกัน ว่าจะทำอะไรก่อนหลัง แล้วจะปล่อยฟีเจอร์ไหนออกไปเมื่อไหร่ ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรควรทำก่อนทำหลัง นี่เลยครับ มีเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เรียกว่า MoSCoW มันคือการแบ่งความต้องการออกเป็น 4 กลุ่มง่าย ๆ ครับ 1 คือ must have อันนี้คือของที่ต้องมีขาดไปไม่ได้เลย 2 คือ should have คือควรจะมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ยังพอไหว 3 คือ could have คืออาจจะมีก็ได้ ถ้ามีเวลาเหลือเนี่ย และสุดท้าย will not have คือรอบนี้ยังไม่ทำชัด ๆ ไปเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้พวก must have เนี่ยแหละครับ ที่จะกินแรงของทีมไปแล้วประมาณ 60-80%เลยทีเดียว เอาละครับ ตอนนี้เรามีแผนที่การเดินทางของผู้ใช้แล้ว มีรายการสิ่งที่ต้องทำที่จัดลำดับความสำคัญไว้เรียบร้อย หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า product backlog นั่นแหละครับ ได้เวลาลงมือสร้างของจริงกันแล้วครับ ซึ่งเราจะใช้กรอบการทำงานที่เรียกว่า Scrum มาช่วยให้การทำงานของเรามันเป็นระบบและมีประสิทธิภาพสุดๆ ไปเลย หัวใจของ Scrum เลยนะฮะ ก็คือการทำงานเป็นรอบๆ ที่เรียกว่า Sprint มันเหมือนเป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆครับ เริ่มจากวางแผน ลงมือทำตรวจสอบผลงาน แล้วก็มานั่งคุยกันเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นในรอบต่อไป มันคือการซอยโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้กลายเป็นงานชิ้นเล็ก ๆ ที่เราจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วไอ้คำว่า Sprint เนี่ยมันก็คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทีมจะโฟกัสกับงานแค่ก้อนเดียวให้เสร็จไปเลย โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ พอจบ sprint แต่ละรอบปุ๊บ เราจะได้ซอฟต์แวร์ชิ้นเล็ก ๆ ที่มันใช้งานได้จริงออกมาเลยนะฮะ นี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ตัวหลักที่ขับเคลื่อนโปรเจกต์ของเราไปข้างหน้าใน Scrum ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วข้างใน sprint เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีมเขาเปลี่ยนแผนที่อยู่บนกระดาษให้กลายเป็นของที่จับต้องได้ขึ้นมาได้ยังไง ในแต่ละ sprint นะครับทีมจะดึงงานจาก backlog มาทำด้วยตัวเอง จุดนี้สำคัญมากนะฮะคือไม่มีใครมาสั่งงาน แต่ทีมจะเป็นคนตัดสินใจร่วมกันเองเลย และทุกเช้าก็จะมายืนคุยกันสั้นๆ แค่ 15 นาที เพื่ออัปเดตกันว่าใครทำอะไรถึงไหน ติดปัญหาตรงไหนไหม จะได้ช่วยกันได้ทันที ขณะเดียวกันเบื้องหลังเนี่ยนักพัฒนาก็จะส่งโค้ดเข้าระบบกลางอยู่เรื่อยๆทั้งวันเลย แล้วก็จะมีระบบทดสอบอัตโนมัติคอยเช็คคุณภาพให้ตลอดเวลาครับ โห แค่ฟังก็รู้แล้วว่าในแต่ละวันมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วทีมจะไปได้เร็วแค่ไหนล่ะ อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว เรื่องนี้มีคนอธิบายไว้ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ คุณเจฟนิวสันเขาเปรียบเทียบเหมือนเรากำลังขับรถสำรวจบนดาวอังคารน่ะ แต่เราบังคับมาจากโลกนะครับ คือกว่าจะส่งคำสั่งไปแล้วกว่าจะเห็นผลลัพธ์กลับมา โอ้โห มันนานมากทำให้ขับได้ช้าสุดๆ การพัฒนาซอฟต์แวร์ก็เหมือนกันเป๊ะไอ้ครับไอ้ความเร็วของ feedback นี่แหละคือคำตอบ feedback ที่เราได้มาเร็วๆจากการทดสอบอัตโนมัติ จากการรวมโค้ดบ่อยๆ นี่แหละครับที่ทำให้ทีมพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมั่นใจ การทำงานใน sprint จนเสร็จเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแค่ครึ่งทางของความสำเร็จเท่านั้นนะครับ เพราะอีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการเรียนรู้จากสิ่งที่เพิ่งทำไป เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อทำให้ sprint หน้ามันดียิ่งขึ้นไปอีกไงครับ พอจบ sprint นะครับ มันจะมีการประชุมสำคัญอยู่ 2 อย่างที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือ Sprint Review กับ Sprint Retrospective จำง่ายๆ แบบนี้เลยครับ Sprint Review เนี่ยเราจะโฟกัสที่ตัวผลิตภัณฑ์ คำถามคือเราสร้างอะไรไปบ้าง คือการโชว์ของเพื่อรับ feedback นั่นเอง ส่วน Sprint Retrospective เราจะโฟกัสที่กระบวนการและทีมครับคำถามคือเราทำงานกันเป็นยังไง เพื่อหาทางปรับปรุงการทำงานของทีมเราเอง เห็นไหมครับว่ามันต่างกันชัดเจน ทีนี้พอจะทบทวนการทำงานของทีมแล้วเนี่ย จะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพล่ะ จริง ๆ มันมีเครื่องมือช่วยคิดที่นิยมใช้กันหลายตัวเลยครับ ตัวแรกที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือ start stop continue ถามกันง่ายๆ แค่ 3 ข้อเลยครับ มีอะไรที่เราควรเริ่มทำไหม มีอะไรที่ควรหยุดทำได้แล้ว เพราะมันไม่ work และมีอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ให้ทำต่อไปครับ ตรงๆ แบบนี้เลย แต่บางทีปัญหามันก็ไม่ได้อยู่ที่กระบวนการอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่ความรู้สึกของคนในทีมด้วย ดังนั้นเครื่องมืออย่าง Mad Sad Glad เลยเข้ามาช่วยตรงจุดนี้ได้ดีมาก มันเป็นพื้นที่ให้ทีมได้แชร์กันอย่างเปิดอกเลยว่า มีอะไรที่ทำให้หงุดหงิด Mad อะไรที่ทำให้เศร้าหรือผิดหวัง Sad หรืออะไรที่ทำให้ดีใจ Glad บ้าง มันช่วยสร้างความเข้าอกเข้าใจกันในทีมได้ดีมากๆเลยครับ หรือถ้าอยากได้มุมมองที่มันครอบคลุมรอบด้านมากขึ้นไปอีก ก็อาจจะใช้ the 4 L's ครับ ที่จะชวนคุยกันใน 4 ประเด็นคือ สิ่งที่เราชอบ liked สิ่งที่เราได้เรียนรู้ learned สิ่งที่เรายังขาดอยู่ lacked และสิ่งที่เราอยากให้มีในอนาคต long for จะเห็นว่าแต่ละเครื่องมือก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะครับ แต่เป้าหมายเดียวกันเลย ก็คือหาทางปรับปรุงให้ sprint หน้ามันดีขึ้นกว่าเดิม และแล้วการเดินทางของเราก็มาถึงบทสรุปแล้วครับ หลังจากที่ผ่านทั้งการวางแผน การพัฒนา และการปรับปรุงวนไปมาหลายรอบ ในที่สุดก็ถึงเวลาของการนำเสนอผลงานสุดท้าย และที่สำคัญที่สุดก็คือการสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนรู้มาทั้งหมด นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ได้จากการเดินทางครั้งนี้ ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากการทำตามขั้นตอนแบบเป๊ะๆทุกกระเบียดนิ้วนะครับ แต่มันมาจากการที่เราเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นการยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลางเสมอ การเปิดรับ feedback ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ การจัดลำดับความสำคัญแบบเด็ดขาด การส่งมอบงานทีละชิ้นเล็ก ๆ แต่ใช้งานได้จริง และการที่ไม่เคยหยุดที่จะทบทวนและปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอครับ และสุดท้ายนี้นะครับ กระบวนการที่เราได้ดูกันมาทั้งหมดเนี่ย มันสามารถสร้างแอปธนาคารที่ซับซ้อนขึ้นมาได้สำเร็จ ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามดูนะครับว่า ถ้าหลักการเหล่านี้มันทำเรื่องที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ และมันจะสามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างสรรค์โปรเจกต์หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราแต่ละคนได้อย่างไรบ้าง
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ คุณคิดอย่างไรกับเนื้อหาในวันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม BrainSnack AI ด้วยนะครับ